สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าชื่อของคุณกำลังถูกรีวิวนะคะจากเบื้องบนและเบื้องล่างในเรื่องใดณตอนนี้เวลานี้ชื่อของคุณกำลังถูกหยิบยกขึ้นมารีวิวจากเบื้องบนและเบื้องล่างเป็นการรีวิวในรูปแบบใดนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโลกใบใหม่ของคุณนะคะณตอนนี้เวลานี้นี่คืออะไรคะนี่คือ The World คุณกำลังถูกหยิบยกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณและมันกำลังจะมีการเปลี่ยนไปแน่นอนแล้วค่ะใกล้จะถึงปีใหม่แต่มันไม่ใช่เกี่ยวกับปีใหม่แต่นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกี่ยวกับชีวิตคุณเพราะว่ามีดาวหลายดวงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงและดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้าไปสถิตที่ราศีมิถุนในวันที่ยี่สิบสามนะคะธันวาคมนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่แน่นอนค่ะนะคะนี่คืออะไรคะ The Star และก็ The World ความสุขความยิ่งใหญ่ของคุณโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่ใจเย็นสุขุม มากขึ้นคุณจะเป็นคนสวยคุณจะเป็นคนหล่อมากขึ้นธุรกิจการงานอะไรก็ตามแต่ถ้าให้เข้ามาจับในมือคุณแล้วคุณจะมีการเช็คให้เรียบร้อยมีความรอบคอบนั่นเองค่ะเพราะ The World คือความสุขที่คุณกำลังจะได้รับบางคนจะได้เดินทาง เดินทางไปต่างประเทศหรือบางคนไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนจะได้ก่อสร้างธุรกิจใหม่คุณอยากจะลงมือทำอะไรใหม่ๆแน่นอนค่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในชีวิตคุณถึงคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงก็ตามเพราะมันขึ้น The World แล้วก็ The Star ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเห็นไหมคะคุณเห็นพญาสิงห์และก็พญานกอินทรีไหมคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโลกใบใหม่ของคุณได้เกิดแล้วณตอนนี้นะคะชื่อของคุณกำลังถูกรีวิวในเรื่องใดอีกนะคะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะหากคุณคิดจะทำอะไรตอนนี้ให้มีความรอบคอบเพราะสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณไม่ใช่กำลังเข้ามาแต่กำลังจะเหวี่ยงมาหาคุณคุณกำลังจะมีความสุขในโลกใบนี้คุณจะไม่มีวันอ่อมคุณจะไม่มีวันยมอีกต่อไปเพราะนี่คือ The World และ The Star นั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะเวลานี้นะคะที่นะคะเบื้องบนและเบื้องล่างต่างก็กล่าวขานตัวตนของคุณณขณะนี้อยู่ตัวตนของคุณที่โดนกล่าวขานที่ดูถูกรีวิวณขณะนี้ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะ Page of Pentacles คุณกำลังมองหาช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆ และแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ถึงเท่าไหร่ก็ตามแต่ช่องทางการเงินใหม่ๆ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้คุณเป็นคนลงมือทำ คุณมีความมุ่งมั่นอยู่แล้ว หากคิดสิ่งใดเงินจะลอยมาหาคุณ เงินจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย ขอให้คุณลงมือทำอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเงินนั้นจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้กำไรมากมายขนาดนี้ ความสุขมันอยู่แค่หน้าประตูห้องนอนคุณเท่านั้นค่ะนะคะ ไม่ใช่ห้องทำงาน แต่ห้องนอนคุณ เพราะห้องนอนห้องน้ำหรือห้องอะไรก็เป็นที่ทำงานได้หมดนั่นเองนะคะ Page of Pentacles เราบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็ก แล้วตอนนี้เวลานี้คุณกำลังมองหาช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆ เบื้องบนเบื้องล่าง กำลังชีรีวิวชีวิตคุณนะตอนนี้เวลานี้รีวิวเรื่องอะไรอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ปาฏิหาริย์มีอยู่จริงค่ะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือ Page of Pentacles และนี่คือ Page of Cup นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จที่จะเข้ามาหาคุณในเรื่องการงานและการเงินขอให้คุณตั้งมั่น เวลาคุณคิดอะไรคุณจะมี คุณจะมี comfort zone อยู่กับตัวเอง คุณจะเป็นกลายเป็นคน introvert ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ยิ่งสงบมากเท่าไหร่ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาชีวิตคุณ คุณเห็นไหมคะ อยู่ดีๆปลาก็กระโดดเข้ามาในแก้วน้ำคุณ ซึ่งคุณไม่ได้ตกปลาแต่ดีๆนะคะ เหยื่อก็ปลาก็มากินเหยื่อในถ้วยของคุณนั่นเองนะคะ หมายความว่าธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณได้ลงมือทำแล้วคุณก็โฟกัสในสิ่งที่มีความสุข ไม่ได้โฟกัสแบบอู้ฉันจะต้องได้ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่เอาค่ะ แต่ต้องทำต้องทำทุกอย่างให้เป็นวันเหมือนมีความสุข ช่วงนี้ให้เชื่อ sixth sense ของตัวเอง พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ช่วงนี้เป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ ณ ช่วงเวลานี้คุณจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เหมือนคุณได้ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นอีกครั้งภายในเดือนธันวานี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ให้คุณโฟกัสนี่คือ The High Priestess ณ ตอนนี้เวลานี้โฟกัสในสิ่งที่ทำลงมือได้เลยค่ะนะคะ การโฟกัสครั้งนี้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปฟังข้างซ้ายหรือข้างขวาอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณประสบความสำเร็จก็คือตัวคุณ คุณล้มเหลวก็คือตัวคุณการล้มอาจจะได้แผล แต่ถ้าคุณยอมแพ้ คุณอาจจะไม่ได้อะไรเลย แม้แต่ความสำเร็จ แม้แต่รอยยิ้มของตัวเอง จะมีแต่คำสะทกว่าตัวเองว่า รู้แล้วทำงี้ตั้งนานแล้วไม่เอาคำนี้ เพราะตอนนี้เวลานี้พลังงาน Sixth Sense ของคุณแรงมาก ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ High Priestess คุณทำอะไรผู้ใหญ่นะคะ ที่คอย support คุณ ผู้ใหญ่จะรัก ผู้ใหญ่จะเมตตา ไม่ว่าผู้ใหญ่คนนั้นจะเป็นผู้ใหญ่ในลักษณะองค์กรที่มีคุณวุฒิมากกว่าคุณ หรือวัยวุฒิมากกว่าคุณก็ตามนะคะ หากคุณได้คิดลงมือทำอะไรแล้ว ช่วงเวลานี้ปี หกเก้า คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณอยากมีความสุข อยากมีโลกใบใหม่ อยากมีชีวิตใหม่แบบไหน คุณจะได้ชีวิตใหม่ตามที่คุณปรารถนา ขอให้คุณศึกษาแล้วก็ลงมือทำนั่นเองนะคะ แม้จะไม่มีความพร้อม การที่คุณโฟกัสและลงมือทำนี่แหละค่ะ มันจะนำพาให้คุณและครอบครัวคุณและองค์กรของคุณมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ เราบอกเลยว่าปี หกเก้า ปังปังต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ดีมากค่ะ นะคะ ถ้าเป็นเราเราชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจ องค์กรราชการก็ตาม Seven of Wands ธุรกิจการงานของคุณ บางคนจะได้ขยับขยาย ได้จับงาน ได้โอกาสทำงานใหม่ๆ งานนี้จะเป็นงานท้าทายความสามารถของคุณ คุณอาจจะจบนะคะ ปริญญาโท ปริญญาเอก หรืออะไรก็ตาม แต่ความสามารถความท้าทายครั้งนี้ มันอาจจะไม่เป็นดังที่คุณร่ำเรียนมา คุณจะได้ทำงานอะไรที่มันเสี่ยงๆ ที่มันท้าทายต่อชีวิตของคุณ แต่คุณก็ชอบนะคะ เพราะความเสี่ยงนี้มันจะนำพาชื่อเสียงมาให้คุณในปี หกเก้า นั่นเองนะคะ นี่คือ Seven of Wands ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง หนทางข้างหน้า แม้มันจะเจออะไรก็ตามให้รู้ว่ามันคือความสวยงาม โอกาสอยู่ข้างหน้าคุณ คุณจงรีบไขว่คว้าเอา แล้วอีกไม่นานแสงสปอตไลท์จะส่องมาที่คุณนั่นเองนะคะ คุณมีความพยายาม คุณมีความแน่วแน่ คุณมีความอดทนอยู่แล้วต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ เบื้องบนและเบื้องล่างต่างก็วิจารณ์ในตัวคุณ คุณเป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้ว เป็นคนที่สร้างความสุขให้กับตัวเองเป็นแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Ace of Cup ท่านกำลังจะประทานความสำเร็จชื่อเสียง การเงินและเรื่องข่าวดี ข่าวดีในครั้งนี้เป็นข่าวดีในเรื่องการงาน การเงินความสุขในชีวิต คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า พลังงานนะคะ ที่กำลังรีวิวชีวิตคุณเปิด เปิดหน้าสมุดบัญชีชื่อคุณเลขที่บัตรประชาชนคุณแบบไหนแบบไหน ตอนนี้เบื้องบนและเบื้องล่างต่างก็พร้อมใจกันนะคะกำลังจะมอบความสุขให้คุณ แต่คุณกำแต่คุณจะต้องมีความสุขอยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมองเห็นคุณคืออนาคตที่สดใส นะคะ โอกาสข้างหน้าคุณเห็นวังของคุณไหมคะ นี่แหละค่ะ โอกาสข้างหน้าของคุณ ข้างหน้านี้หมายความว่าอาจจะหนึ่งเดือน อาจจะหนึ่งอาทิตย์ คุณโฟกัสเรื่องบ้าน คุณจะได้บ้าน คุณโฟกัสเรื่องการงานตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น คุณจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ข่าวดีจะเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณ ทำตัวให้มีความสุขแล้วก็ลงมือทำนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้พลังงานนะคะ เบื้องบนและเบื้องล่างกำลังรีวิวชีวิตคุณ ท่านอยากจะมาบอกคุณเรื่องอะไรคะ ณ ตอนนี้เมื่อท่านส่งสารสัญญาณที่ดีมาถึงคุณแล้ว ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณให้คุณได้เตรียมตัวและตั้งรับอีกค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Eight of Swords คุณพร้อมหรือยังคะที่จะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ การที่คุณได้เดินทางหรือว่าทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่หรือธุรกิจเก่าที่เอามารีโนเวทหรือเอามาทำอะไรก็ตามแต่การเดินทางครั้งใหม่ชีวิตของคุณนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และวันนี้จะเป็นวันที่เริ่มทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสุข Ace of Swords หนึ่งดาบกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงหนึ่งดาบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ได้มาด้วยความมานะพยายามด้วยหนึ่งสมองและสองมือของคุณนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็น ทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง Five of Swords Five of Swords เนี่ยคุณสู้อยู่คนเดียวเหมือนคุณเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างถ้าตอนนี้เวลานี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จนี่คือชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นหรือบางคนเกิดขึ้นแล้วธุรกิจการงานสิ่งที่คุณจะแก้ไขได้ Five of Swords ครั้งนี้มาเพื่อให้คุณได้ศึกษาได้เข้าใจตัวเองอยู่คนเดียวให้เป็นไม่ต้องไปร้องขอให้ใครมาช่วยคุณเพราะยังไงต่อให้คุณร้องตะโกนขนาดไหนคนที่คุณไว้ใจเขาอาจไม่ช่วยไม่หันหน้ามามองคุณด้วยซ้ำช่วงเวลาที่คุณตกต่ำแต่เวลานะคะที่คุณตกต่ำอาจจะมีใครสักคนคุณจะเห็นท่าแท้ของใครหลายๆคนที่เข้ามาหาคุณและเดินจากไปจากชีวิตคุณเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณจะยืนหยัดได้ล้มได้แต่ก็ต้องลุกขึ้นให้เร็วห้าดาบเนี่ยมันก็คือวัคซีนที่คุณจะต้องเรียนรู้เข้าใจนะคะความพ่ายแพ้ความผิดหวังแต่คุณได้ยืนหยัดขึ้นมาได้ความสำเร็จทั้งนี้มีทั้งล้มมีทั้งลุกมีทั้งยืนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจงเตือนสติให้ตัวเองให้มากๆนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ระวังเรื่องอารมณ์ นะคะ นี่คืออารมณ์เลยค่ะ อารมณ์ความในอย่าออก ความนอกอย่าเข้า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่คุณสร้างภาพขึ้นมา บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่น่ากลัวเหมือนที่คุณคิดก็ได้ มันแค่เป็นการจินตนาการ คุณอาจจะมองแค่เสือเป็นแมวตัวเล็กๆ ตรงนี้คุณอาจจะมองว่าแมวมันก็คือเสือ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณส่องกระจกแล้วมองตัวเองว่าคุณคือพญาสิงโตหรือช้าง นั่นแหละค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ อย่ามองว่าตัวเองเป็นแค่แมวตัวหนึ่ง ไม่เอาค่ะ นับจากนี้สู้อะไรก็ไม่สู้ รู้ใจตัวเอง รู้อะไรก็ไม่รู้ เท่ารู้สตินะคะ และปัญญาของตัวเอง นั่นเองอย่าให้จิตเป็นนาย อย่าให้กายเป็นบ่าว นี่คือพลังงานของคุณล้วนๆเลยค่ะ สิ่งที่ เบื้องบนและเบื้องล่างมาทดลองใจคุณณขณะนี้ บางสิ่งบางอย่างมันสร้างภาพจินตนาการให้คุณได้หวาดกลัว ให้คุณไม่กล้าก้าวออกจาก comfort zone เมื่อคุณหวาดกลัวแล้วเมื่อไหร่คุณจะพบโลกใบใหม่ของคุณที่รอคุณอยู่ข้างหน้าคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อสารกับคุณว่าคุณจะต้องเจอนะคะ เรื่องอารมณ์คุณจะต้องระงับตัวเองให้ได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีสองบุคลิกอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ใช่ไบโพล่านะคะ แต่เป็นคนที่ introvert ผสม extrovert นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เมื่ออะไรเข้ามาหาเราจงมีสติใคร่ครวญทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสิ่งดีๆ นี่คือสิ่งที่ท่านมาทดลองใจคุณ The Devil และนะคะ Five of Swords แล้วสิ่งที่ท่านได้ทดลองใจคุณคือโชคลาภเงินทองสามเหรียญ การที่คุณจะประสบความสำเร็จมีเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากขนาดนี้ คุณต้องฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่าง สามเหรียญไม่ได้มาง่ายๆ มันต้องมีการลงทุน มันต้องใช้สติปัญญา โปรเจกต์บางโปรเจกต์มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลตอบแทนผลประโยชน์แล้วนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของคุณ คุณได้ผ่านร้อน คุณได้ผ่านหนาว คุณได้ผ่านเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจงภูมิใจในตัวคุณ คุณได้ผ่านเรื่องราวโควิดมาแล้ว แผ่นดินไหว อุทกภัย หรือเรื่องอะไรก็ตามที่มันร้ายแรงจนทำให้คุณได้รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนั้นได้ แสดงว่าตัวตนของคุณ คุณก็มีดีอยู่ในตัวนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งนั้น นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณลงมือทำ คุณเห็นไหมคะ T T นะคะ คุณเห็นไหมคะ T of Pentacle แล้วนี่คือ Eight of Pentacles สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไป ไม่ว่าธุรกิจการงานอะไร คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะได้ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญ Eight of Pentacles ธุรกิจการงานของคุณจะมีความโดดเด่น ด้วยความสามารถ ด้วยความพยายาม ด้วยความมุ่งมั่น คุณเป็นคนที่คิดแล้วลงมือทำ แล้วคุณจะมีทักษะวิชาชีพตัวเนี้ยติดตัวไปจนถึงคุณชัดดาวนั่นเองนะคะ เพราะแปดเหรียญครั้งนี้หมายถึงความสำเร็จที่ยั่งยืน ยั่งยืนและการมีชื่อเสียงถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ด้วยนั่นเองนะคะ คือ Eight of Pentacles การเงินการงานชื่อเสียงจะมาพร้อมๆกัน และตอนนี้เวลานี้นะคะ ชีวิตของคุณกำลังถูกหยิบยกขึ้นมารีวิวจากเบื้องบนและเบื้องล่างเพื่อเวลานี้ตอนนี้เพื่อที่ท่านจะเปิดโลกใบใหม่ให้กับคุณให้ความสุข คุณจงรับสิ่งที่เข้ามาหาคุณ รับแล้วก็ใคร่ครวญไตร่ตรองใช้ระยะเวลาในการตัดสิน และก็ใช้สมาธิด้วยนั่นเองนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณ คุณก็รีบเร่งตัดสินใจ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์ต่อค่ะ โอ้ my god คุณเองก็มีความไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งที่คุณเป็นคนเก่ง คุณอาจเจออุปสรรคมามากแล้ว แต่คุณก็เลยไม่กล้าก้าวไปสู่ความสำเร็จ นี่คือความไม่มั่นใจในตัวคุณ ด้วยความที่คุณเอาจิตเอาใจให้นะคะ จิตเป็นนาย นี่คือจิตของคุณนะคะ จิตมีคำสั่งให้คุณหวาดกลัว จิตเป็นนาย แล้วก็กายคุณก็เป็นบ่าว ยอมรับในเงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่าง จิตคิดว่าโอ๊ยอย่าไปทำเลย มันจะประสบความสำเร็จเหรอ มันจะโน่นมันจะนี่ นี่คือจิตคุณสั่ง จิตมันตัวใหญ่กว่าคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นความลังเลความขาดความมั่นใจในตอนนี้ ให้คุณสลัดทิ้งไป แล้วบอกว่าคุณคือผู้ชนะ คุณคือผู้ชนะ และคุณคือผู้ชนะนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ สิ่งที่มาท้าทายคุณอยู่ณขณะนี้ ให้คุณรู้ว่าแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำให้คุณโลเล ทำให้คุณขาดความมั่นใจ นั่นแสดงว่าพลังงานเบื้องบนและเบื้องล่างกำลังท้าทายจิตของคุณอยู่ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้ว ยิ้มรับค่ะ แล้วบอกว่าเข้ามาเลย ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวเพราะคุณคือผู้ชนะต่อค่ะ โอ้ my god Knight of Swords ความนอนไม่หลับนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณมีความนอนไม่หลับ มีความเป็นกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คิดมากคิดเยอะ ทั้งที่บางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่ได้น่ากลัว คุณลองปล่อยวางนะคะ บางสิ่งบางอย่างวางให้ลงปลงให้ได้ เมื่อคุณไม่แบกมันก็ไม่หนักนะคะ แล้วก็นะคะ ไม่ถือมันก็ไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นยิ่งแบกมันก็ยิ่งหนัก ยิ่งถือมันก็ยิ่งเหนื่อย วางให้ลงปลงให้ได้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละค่ะ คือตัวตนของคุณ เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องแค่ขี้ตาของคุณเท่านั้นเองค่ะ ปัดขี้ตาออกแล้วก้าวไปข้างหน้าต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จงเป็นผู้ร่ำเรียนเรียนและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการเงินก็ตาม Six of Pentacles Six of Pentacles ให้ระวังเรื่องการเงินนะคะ บางคนอาจจะมาหยิบยืมเงินคุณมาขอให้คุณช่วยเหลือ ด้านการเงินคุณจะต้องคิดให้รอบคอบ แม้ว่าจะตัดเพื่อนตัดพี่ตัดน้อง หรืออะไรก็ตามแต่อย่าให้เขายืม ถ้าจะให้ก็บอกให้ไปเลยให้ได้เท่านี้ร้อยสองร้อยแต่ถ้าให้ยืมคงไม่พูดกับเขาแบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะยังไม่ได้รับเงินตรงนี้ เดี๋ยวคุณจะได้รับเงินก้อนนี้ สิ่งที่คุณรอคอย คุณรอคอยเงินก้อนนี้อยู่ เพราะฉะนั้นให้คุณใจเย็นๆ ไม่ต้องโฟกัส เมื่อมีความอยากมากเท่าไหร่ ความอยากจะหายไป ให้แสดงว่าคุณมีแล้ว คุณได้รับเงินก้อนนั้นจากลูกหนี้แล้ว คุณได้รับโบนัสจำนวนนี้แล้ว ถ้าคุณรอคอยโบนัสอยู่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณรอคอย เราบอกแล้วว่าคุณกำลังคิดมาก คุณเป็นคนคิดเยอะ เป็นกังวล ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย รอเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนนี้จะเป็นเงินจากหน้าที่การงานหรือการแบ่งสรรปันส่วนจำนวนเยอะมากค่ะ เป็นหลักแสนหลักล้านบางคน เพราะมันขึ้นใน Optical จากหกเหรียญ คุณรอคอยอยู่ แต่ยังไม่มาหาคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ถึงจังหวะชีวิตคุณได้แน่นอน ก่อนสิ้นเดือนธันวาแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือใน Optical ความสุขที่คุณจะได้รับ ความสุขนี้คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองจิบไวน์เย็นๆก่อนปีใหม่ได้เลยค่ะ รายได้นี้เกิดจากรายได้จากการแบ่งสรรปันส่วนรายได้ค่านายหน้าโบนัสทุกสิ่งทุกอย่างขายบ้านขายที่อะไรก็ตามแต่มันคือรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จและได้รับผลประโยชน์จากส่วนนี้หลังจากหักส่วนแบ่งแล้ว หลังจากหักค่าอะไรก็ตามแล้ว คุณจะได้มากกว่าที่คุณรอคอยนั่นเองนะคะ เพราะคุณรอคอยแค่หกเหรียญแต่คุณจะได้มาเก้าเหรียญนั่นเองเขาเรียกว่าช้าๆได้พาเล่มงามต่อค่ะ Five of Cups นะคะ ทิ้งความอ่อมความโยมไปค่ะ ถ้าตอนนี้คุณมีความรักหรือว่าความเป็นกังวลในเรื่องการงาน หรือการเงินที่มันขาดมือหรือไม่ขาดมือ หรือเรื่องความรักนะคะ ให้โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ยิ่งคุณอ่อมมากเท่าไหร่ พลังงานนะคะ ของเบื้องบนก็จะโยนความสุขนั้นไปให้พลังงานคนที่เขามี energy ดีๆ เพราะตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เบื้องบนและเบื้องล่างต่างก็รีวิวชีวิตคุณว่าคุณสลัดความทุกข์ออกไปได้หมดหรือยัง หรือว่าออกไปได้บ้างหรือยังนั่นเองนะคะ นี่คือห้าถ้วย ห้าถ้วยคือความอกหัก ความผิดหวัง ความเสียใจ ด้วยความที่คุณกลัวความผิดหวัง คุณกลัวความเสียใจ คุณมีความลังเลในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ไม่ต้องลังเลค่ะ ไม่ต้องสงสัยให้เชื่อมั่นว่านี่คือของคุณนะคะ โลกจะหันมาหาคุณที่มีความเข้มแข็ง โลกจะไม่หันไปหาคนที่มีความอ่อนแอนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณไม่ต้องอ่อม คุณไม่ต้องยมค่ะ นับตอนนี้นัก นับตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณเข้ามา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทดสอบชีวิตของคุณแล้ว กำลังรีวิว กำลังประเมินจิตใจของคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณมี energy ดีๆ มีความสุข คุณก็เตรียมตัวเฉลิมฉลองความสำเร็จที่กำลังจะได้มา ให้คุณมั่นใจแล้วบอกว่าคุณคือผู้ชนะ ไม่เกินวันสองวันหรือไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นี้ คุณเตรียมตัวรับข่าวดีในเรื่องโชคลาภทางด้านการเงินผลประโยชน์ผลตอบแทนได้เลยค่ะนะคะ ขอแค่คุณไม่อ่อมไม่ยม มีแต่ความสุขยิ้มให้กับตัวเองตลอดเวลา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณได้ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาเยอะแล้ว เรื่องแค่นี้มันก็แค่ เส้นผมบางภูเขามันก็แค่ขี้ตามดเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ที่คุณนอนไม่หลับเนี่ยนะคะ ที่คุณนอนไม่หลับคุณเป็นกังวลอยู่เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เวลานี้คุณกำลังหมุนเงินอยู่ เพราะการหมุนเงินเนี่ยค่ะ คุณจะไม่หมุนเงินอีกต่อเลยไปแล้ว คุณจะไม่เป็นนักหมุนอีกต่อไปแล้ว แต่คุณจะเป็นคนที่มีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น เพราะพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยจับจ้องคอยมองคุณอยู่ โอกาสใหม่ๆ ให้คุณรู้ว่าชีวิตของคุณเรื่องการเงินมันก็เหมือนกระดานกระดก ให้คุณเข้าใจมีขึ้นก็ต้องมีลงเมื่อมีขึ้นมีลงคุณก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักออมอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย รู้ว่าอันไหนควรใช้ก่อนอันไหนควรเก็บนั่นเองนะคะ จงแบ่งบัญชีให้ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ท่านกำลังจับตามองคุณอยู่ว่าคุณเข้าใจและบริหารจัดการเรื่องการเงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณมากน้อยเพียงใดต่อค่ะ Eight of Cups นะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณกำลังตัดสินใจบางอย่าง คุณกำลังมีความลังเล ความไม่มั่นใจ ยิ่งคุณเป็นคนโลเลอยู่แล้วค่ะ เพราะมันขึ้นตั้งแต่ High Priestess ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่คุณกำลังจะตัดสินใจเดินออกมากับบางสิ่งบางอย่างที่มันหมด passion สิ่งนี้มันติดตัวคุณมาเนิ่นนานแล้วค่ะ การหมด passion ในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คุณอยากจะเดินออกมาเหลือเกิน ณ ค่ำคืนนี้ได้เดินออกมาจากพลังที่มันหมด passion นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างกำลังดูพฤติกรรม กำลังดูพฤติกรรม กำลังรีวิวชีวิตคุณอยู่ว่าคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นหรือไม่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า นี่แหละค่ะ คือคำตอบที่เวอร์ชั่นโคตรดีที่สุด เพราะอะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ judgment สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณร้องขอ นี่คือเสียงแตรดังจากนางฟ้าเทวดา และคำตัดสินของเบื้องบนที่กำลังรีวิว ชีวิตคุณได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และการเสร็จสิ้นครั้งนี้จะนำพาให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา ชีวิตคุณก็จะกลายเป็นเหมือนนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่ในร่างเดิมอีกครั้ง โอ้โห เป็นคำตอบที่โคตรชัดเจนเลยค่ะ นี่คุณได้เดินออกมา คุณตั้งจิตอธิษฐานว่า ให้คุณได้เดินออกมาจากความอ่อมความยมในเรื่องสถานะการเงินที่คุณขาดแคลนหรืออะไรก็ตามแต่ในเรื่องที่จิตใจของคุณหดหู่นั่นเองนะคะ และนี่คือคำตัดสินนะคะ คำพิพากษาหรือคำอะไรก็ตามแต่จากเบื้องบนที่ท่านกำลังรีวิวจากเบื้องบนและเบื้องล่างท่านพิจารณาเรียบร้อยแล้ว และคำตอบเราก็ <laughs> นะคะ ท่านพิจารณาเรียบร้อยแล้วที่จะให้คุณได้รับสิ่งนี้ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ มาแล้วท่านได้ลองใจคุณหมดแล้ว คุณเห็นไหมคะว่าอยู่ในนี้คืออะไร Knight of Cups อัศวินถือ อัศวินถือถ้วย คุณเป็นผู้ชายรูปงาม คุณเป็นผู้หญิงรูปงาม นี่คืออนาคตของคุณ อนาคตที่จะก้าวไปสู่ราชาผู้ยิ่งใหญ่ ความสวยงามกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีข่าวดี จะมีผู้ชายหรือผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี มายื่นโอกาสดีๆให้คุณ มาชี้ทางชี้แสงสว่าง ให้กับคุณได้เปิดโลกใบใหม่ หรือตอนนี้คุณได้เปิดโลกใบใหม่แล้ว แล้วคุณก็เตรียมตัวรับข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีในครั้งนี้ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ ถ้าคุณเป็นคนโสด หรือว่าคุณไม่ต้องการมีใคร คุณก็มีข่าวดีในเรื่องการเงิน เงินนี้เป็นเงินรายได้นะคะ จากหน้าที่การงานหรือผลประโยชน์ตอบแทนนั่นเองนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ นี่คือ The Star ชีวิตใหม่ของคุณ ชีวิตของคุณกับถูกรีวิว สิ่งไหนที่คุณปรารถนา บางคนลอยมะลิที่ตามแม่หมอบอกแม่น้ำไหลแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณอธิษฐานดอกมะลิเป็นเหมือนเราเคารพและศรัทธาหรือดอกมาดอกไม้สีขาวก็ได้นะคะ ไปลอยนะคะ อยู่กับคุณหนึ่งคืนก่อนแล้วคุณค่อยไปลอย แล้วสิ่งนั้นจะบังเกิดผลสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้รีวิวชีวิตคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนและเบื้องล่าง ได้รีวิวชีวิตคุณได้เรียบร้อยแล้ว คุณอยากปลดล็อกเรื่องราวเรื่องอะไร คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณมีความลังเล คุณมีความไม่มั่นใจ คุณจะได้เดินออกมาจากพลังงานอ่อมพลังงานยม แล้วคุณเตรียมตัวรับข่าวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณมีความสุขได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโลกใบใหม่ของคุณเกิดแล้วนั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ